หวัด แถมเขาต้องนอนโรงแรมเดียวกันด้วยนะคะ
ในยุคที่ความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญ แน่ใจได้อย่างไร ว่าฟันปลอมสะอาดแล้วทำความสะอาดด้วยเม็ดฟูโพลิเดนที่มี 4 ประสิทธิภาพทำความสะอาดฟันปลอมได้เป็นอย่างดี แม้ในจุดที่ยากจะเข้าถึงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ พร้อมลดแบคทีเรีย สาเหตุหนึ่งของกลิ่นปากได้ถึง 99.99%ช่วยให้ฟันปลอมสะอาด และสดชื่นด้วยกลิ่นมิ้นท์ โพลิเดน
แม่รักครอบครัวเรา รักที่ลูกสนุกกับการจับปลา แล้วยังเต้นกันแบบขโมยซีน แถมยังเล่นซ่อนหากันได้ทุกที่ ถึงแม้นอกบ้านจะมีสิ่งสกปรกและเชื้อโรค แม่มั่นใจสบู่เด็ดต่อ ช่วยปกป้องครอบครัวจากสิ่งสกปรก และลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่แฝงอยู่ได้ถึง 99.9%ทุกสิ่งที่รักปกป้องไว้ได้เสมอด้วยเด็ดต่อ
เนี่ยอีกชิ้นอร่อยฟินได้ต่อ
It's too little win It's too little win สองชิ้นโตฟินช็อกโกแถมยังใส่จัมโบ้
ทิวลี่ทวิน 2 ชิ้น อร่อยฟินทุกจังหวะ
Civic ที่มากำหนดโลกใหม่ เป็น Civic ที่ไปไกลเกินกว่าใครจะตาม All New Civic Drive the Unrivaled
AIS 5G จัดเต็มแมตช์ฟุตบอลไทยมากที่สุดกว่า 600 แมตช์ฟรีที่ AIS Play
เปลี่ยนผ้าอ้อมกัน
หนาไปค่ะ ขอแบบบาง
ๆ นี่เลยผ้าอ้อมซันนี่เบบี้บางเฉียบนุ่ม ซึมซับแห้งวับบ
างสบายจนหนูไม่อยากถอดซันนี่เบบี้บางเฉียบซึมซับดี
ได้เวลาเลแม็ก เต็มเต็ม max หอมเต็ม max กรอบเต็ม max อร่อย max เลแม็กซ์สี่รสลองเลย
ช่วงเวลาแบบนี้พวกเรายิ่งอยากมีอะไรให้คุณคุณนั่นแหละครับ
คุณ คุณ และคุณ
ไม่ Dutch Mill Plus
เข้มข้นขึ้น อร่อย สดชื่น พร้อม2รสใหม่
มีโปรไบโอติกและวิตามินซีสูง
Dutch Mill Plus Plus ประโยชน์ได้ทุกวัน ลองเลย
ไม่ว่าจะฝุ่นควัน ความร้อน ความคันจากรังแค จัดการด้วย Clear Ice Cool Menthol 3พลังสะอาดสดชื่น ช่วยขจัดรังแค พร้อมพลัง Triple Zero Tech หมดความกังวลเรื่องรังแค ความคัน และช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เพื่อผมสวยมั่นใจไร้รังแค เคลียร์
เช้าแล้วต้องปลุกด้วยของอร่อยโกโก้ครันช์ผสานคุณประโยชน์จากธัญพืชเต็มเมล็ด วิตามิน B5 ชนิดธาตุเหล็กและแคลเซียม อร่อย ใหม่โกโก้ครันช์ซีเรียลรสช็อกโกแลตชิพคุกกี้ อร่อยได้คุณประโยชน์ลองเลย
นี่คือรถยี่ห้อฟ้าใส ฟ้าใสๆเกิดขึ้นได้จากรถ EV ของเขาเอง ยังมีความสุขอีกมากมายให้คุณมาเติมนะครับ เติมเต็มทุกความสุข PTT Station
เจอช็อตโดนใจ น้องหมาไถสเก็ต แบบนี้ต้องถ่ายเก็บด้วย Samsung Galaxy A52s 5G ใหม่ มาพร้อมกล้องสุดล้ำ Single Take เก็บช็อตสุดเซอร์ไพรส์ในแชทเดียว ได้ทั้งภาพนิ่งสวยๆ และวิดีโอถึง 10 แบบ แถม AI ยังเลือกช็อตที่ดีที่สุดให้ด้วย ใหม่ Samsung Galaxy A52s 5G เริ่มต้นเพียงเดือนละ 934 บาท ถึง 31 ตุลาคมนี้เท่านั้น
อุบัติเหตุใหญ่วันนี้เรือลากจูงล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้าวัดพนัญเชิง เจ้าหน้าที่ยุติปฏิบัติการค้นหาเรือจมหายและชาวบ้านอีก2รายแล้วนะครับพร้อมปรับแผนค้นหาก่อนจะเริ่มอีกครั้งพรุ่งนี้เอาให้ชัดวันนี้พาย้อนรอย3แยกจุดรวมแม่น้ำ2สายเป็นจุดน้ำวนไหลเชี่ยวทำไมจึงเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งครับ หลังกรมชลประกาศแจ้งเตือนประชาชนว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ระบายน้ำเพิ่ม4เท่าจะส่งผลกระทบ6จังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครผมจะพาลงพื้นที่ไปดูระดับน้ำในจุดสำคัญที่เขื่อนพระราม6นะครับชาวบ้านริมน้ำเตรียมรับมือเดี๋ยวเจอกันทั้งหมดในรายการเอาให้ชัดครับ
พลังแห่งศรัทธาในทุกดวงใจไทยนี่คือแผ่นดินไทยนี่คือแผ่นดินทอง
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอ
สนับสนุนโดยซัมยังบูดักรส hot chicken อร่อยระดับสวรรค์ชั้นเผ็ด ดีดีครีมกันแดดแตงโม และเซรั่มลำไยทาฟ้าจุฬาเฮิร์บ ใหม่ นมตราหมีโกผสมอะเซโรล่าเชอรี่ ครีมติดฟันปลอมโพลีเดน